สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะณจุดนี้เราจะเชิญชวนให้ได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ในรายการที่มีสุดยอดพิธีกรยืนหนึ่งในทุกวงการนั่นเองนะคะและนี่ก็คือพี่ตั๊กสิริพรค่ะผู้ที่ไม่นอนตื่นสาย พี่สุนารีผู้ที่ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อย และพี่หนูแหม่มผู้ที่ไม่คอยวาสนานะจุดนี้พบกับความสนุกเหล่านี้ได้ในรายการผู้หญิงหากิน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 นั่นเองค่ะ
ผู้หญิงอะไรนะ
เราได้ยินไหมว่าเป็นผู้หญิงหากินนะคะคุณแม่
เออ
มันตกหล่นอะไรหรือเปล่า
ใครใครช่วยให้พิตตี้เติมคำว่าทำมานิดนึงได้ไหมคะ
เออเออทีมงานครับบอกบอกพิตตี้หนะคะประกาศผิดชื่อรายการนะคะเออหนูหนูพิตตี้จ๋าประกาศใหม่ลูก
เออ
ขออภัยด้วยค่ะ รายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ และนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
คุณแม่คะเมื่อสักครู่นี้เหมือนพวกเราเป็นรถยนต์เลยนะฮะ
เอออย่างนี้วันนี้พี่ไฮไม่มาแต่เราก็จะมีพิธีกรอีกคนหนึ่งมาค่ะ
เสียงแบบยังดูเด็กๆอยู่
อันนี้เลยอันนี้เลยค่ะ
ใสๆ
คุณต้นหอมศกุนตลา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้คุ้นๆเป็นพิตตี้ที่แบบใช้เสียงแบบนี้แบบอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เป็นพิตตี้
นี่งานงานเก่างานเก่า
งานเก่างานเก่าค่ะก็คือแบบทำไปด้วยเรียนไปด้วย
แล้วเคยมีแบบว่าหนุ่มๆที่มาดู แล้วแบบ
สำหรับ
มาจีบเราโน่นนี่
สำหรับหอมอะคงไม่เคยโดนเพราะว่าตอนนั้นยังเป็นคนดั้งเดิมอยู่
ถามจริงลูก
ค่ะ
จริงเหรอ เขารับมึงด้วยเหรอตอนนั้นอะ
สมัยก่อนนะเขายังไม่นิยมศัลยกรรมกันเยอะแยะเราก็คือโอเคฟันใหญ่ก็ดูไม่น่าเกลียด
เอออันนี้ดั้งใหม่ยังอันนี้ดั้งใหม่ยัง
อันนี้ก็คือเออ approve มาแล้ว ดั้งใหม่แล้วก็คือหน้าก็เปลี่ยนวิวัฒน์ตามวิวัฒนาการ
ตอนไม่มีดั้งชื่อต้นหอมไหม
เอ่อตอนเป็นพิตตี้ชื่อต้นหอมแต่ว่าก่อนหน้านั้นแต่เกิดเลยก็คือชื่อน้องแอม
นี่นะแม่บอกเลยนะถ้าหอมยังใช้ชื่อแอมอยู่นะรับรองมึงไม่ได้เกิด แอมไม่ได้
ไม่ได้แต่ต้นหอมพูดมันได้ไง
แล้วทำไมหอมถึงถึงไอ้ชื่อนี้แล้วต้นหอมมาเลย
เพราะว่าเวลาหนูอะแชทคุยกับผู้ชายถ้าหนูพูดว่าต้นหอมอะใครพูดทะลึ่งอะมันจะบอกว่าหอมจริงหรือเปล่าหนูก็จะคุยกับคนนั้น รู้สึกว่าเออมันจริงใจดีเวลาพูดคุยแชทกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งชื่อต้นหอมแต่พอไป cast งานแล้วได้งานชิ้นแรกอะ งานมอเตอร์โชว์ถือว่าเป็นงานใหญ่ของพริตตี้มาก
ใช่ใช่
พริตตี้ดังๆจะได้ยืนมอเตอร์โชว์เท่านั้นพริตตี้ด้วยกันมันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำใช่ไหมหนูเข้าห้องน้ำอยู่พริตตี้ก็แบบแกรู้ป่ะว่าบูธเนี้ยมีพริตตี้ชื่อต้นหอมด้วยเว้ยแล้วมันก็หัวเราะกันกิ๊ก
อืม
เหรอใครนั่ง
คักหนูก็แบบพอดี เปิดมาเลย แล้วก็นึกได้กูมาคนเดียวนี่ มันก็กลายเป็น้ที่มาที่ว่าเวลาคนตามงานชื่อต้นหอมมันมีต้นหอมเดียวมันก็เลยกลายเป็นโชคเราด้วยที่เราได้งานมาเรื่อยๆอะค่ะ
โอ ดีเนี่ยความจริงนะถ้าชื่อแอมป่านนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่ามันหลายแอมไง
ก็ตอนที่ชื่อแอมมา cast งานร้อยงานไม่เคยได้เลยค่ะ คนเรียกไม่ถูกตามผิดตามถูก
เฮ้ยเวลาไป cast เขาทำอะไรบ้างเวลา cast นะลูก
เวลา cast งานนะคะสมมติว่ามีงานตัวหนึ่งเขาบอกว่าต้องการ เล่นบทแม่โดยใช้ผู้หญิงอายุยี่สิบห้าโฆษณาจะยี่สิบต้นนี่ได้เป็นแม่แล้วเราก็
อ้าว เขาให้ทำอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะเขาก็จะให้เล่นเหมือนโฆษณาจริงๆ
อ่า
อืม
จินตนาการว่าแบบเด็กอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนตอนนั้นเราก็ไม่ได้รักเด็กแต่เขาบอกว่าแต่ค่าตัวเนี้ยแสนเจ็ดนะคะ
รักเด็กคือ
กูเคยแคสแต่ห้าพัน ลูกจ๋า มาหาแม่เร็วเร็ว แววตามออกเลยเพราะว่าร้อนเงินมาก
เออเออ
ได้โฆษณาตัวนั้นโอ้
เหรอ
เออ
โหดีใจแบบเป็นอะไรที่จดจำเลยอะวิทย์
ในวันนั้นยังไม่เป็นแม่แต่วันนี้เป็นแม่แล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับบทบาทใหม่
เออ
ของคุณแม่น้องปกป้อง
ค่ะก็แบบ รู้สึกเหมือนเป็นแม่จริงๆมันมันมันเปลี่ยนไปโดยการอ่อนโยน
อืม คุณเปลี่ยนไหมคุณเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเองค่ะอัตโนมัติเลยรู้สึกว่าอ่อนโยนไม่อยากเกรี้ยวกราด
จริงๆต้นหอมอะเป็นผู้หญิงทำเป็นแข็งแกร่งตลกทำเป็นแบบไม่มีอะไร
แข็งหน้าอ่อน
อืม
ทำฉันได้นึกออกไหม
แข็งนอกอ่อนใน
ค่ะ
เออทะลึ่งตึงตังแต่ข้างในนางอ่อนไหวม
อ่อน
เซน
าก
มาก
ซิทีฟมาก
เซนซิทีฟแล้วก็โหยหาความ
สุดๆใช่
ความรัก
รักขาดไม่ได้
เออแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ
ถ้าซิกแพคมาล่ะ
ลองดูก็ได้
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เอาใจไปไว้กับลูกเนาะ
ใช่ค่ะตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะความสุขเรามันก็เต็มแล้วนี่มันเหมือนไม่ได้ขาดอะ
รู้สึกแล้วใช่ไหม
รู้สึกว่าพอต้องการความรักแล้วมันมีความรักบางอย่างที่มาเติมเต็มมันไม่ไม่จำเป็นต้องมาในรูปแบบแฟนก็ได้แล้วเราก็รู้สึกว่าความรักแบบนี้เออมันบริสุทธิ์ดีเนาะ
อืม อืม
มันก็เลยทำให้รู้สึกเต็มมากๆ
ไม่ใช่เต็มเฉพาะคนในครอบครัวนะคุณผู้ชมค่ะนอกครอบครัวนะคะเพื่อนร่วมงานพี่ๆให้กำลังใจอยู่ๆมีสามสาวโผล่ขึ้นมาใน ไอ จี ให้กำลังใจต้นหอมในวันที่ต้นหอมไปอัดรายการแล้วร้องไห้
อื ม เพื่อนเยอะในวงการไง
อันนั้นมายังไงนั้นมายังไงนี่นี่
เนี่ย
โอ้ยเมื่อสองวันก็เจอกันน่ะ
สามสาวปุ้มแอมแอม
ให้กำลังใจนะคะ
สู้ๆนะคะ
พี่หมา
เออ
โอเค
เรื่องนี้เรื่องธรรมชาติของหอม
รัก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 
เจ๊น่ะอยากจะเป็นอย่างหอม
โอเค ยังไงวันนั้น
คุณแม่จะเป็นคนฝ่ายให้กำลังใจ
แผลสดแผลสด
แผลแผลสดแผลยังสดอยู่
อืม
ก็เลยเอ๊ะ อยากให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเรารู้ว่าเขาเนี่ยดูภายนอกแล้วโอ้โหมันหญิงแกร่งนะแต่จริงๆแล้วหอมมาข้างในอะ
เป็นห่วง
ใช่ฟังเพลงพี่แจ้วันนั้น
โคตรเซนซิทีฟ
ตาแตก
แม่เห็นไหมเห็นไหม
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วน้ำตาแตกเสร็จอะไรยะไอ้หอมสักพักหนึ่งไปโผล่พุทธพุทโธน้ำตาไหลเออ
ร้องไห้อีก
แล้ววันนี้แผลแห้งแล้วใช่ไหม
ลอง
แผลแห้งแล้วค่ะแห้งจนหมดทั้งตัวเลยค่ะตอนนี้
ดีเลยในฐานะที่มารายการวันนี้ รายการยังไม่เคยปลอบใจเขาเลยเรามีของปลอบใจ ปลอบใจด้วยนี่เลยค่ะเอย่าโรตีพิซซ่า และนี่คือพี่หลังและก็น้องนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เจ้านี้ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะมีหน้าเยอะมากให้เราเลือกมีมีทั้งหมดกี่หน้านัทจ๋า
อืม
ตอนนี้ก็พัฒนาไปร้อยกว่าหน้าแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
ใช่
น้องนัท
นางชื่อว่าเอย่าโรตีพิซซ่าร้อยหน้า
อย่างนั้นเลยเหรอเดี๋ยวทำให้หอมก่อนปลอบใจเขานิด
ใช่ อืม
น้องต้นหอมน้องต้นหอม
นึงเป็นรางวัล
ค่ะปลอบใจ
นะคะ
หอมก็หน้าไหน
เขานิดนึงเขากำลังอกหักทำไมทำไมมึงเป็นทั้งโรตีเป็นทั้งพิซซ่า
เหมือนพิซซ่าแล้วแป้งก็นั่นน่ะสิคุณแม่แบบแล้วมันจะเป็นไงอะเนี่ย
นะจ๋า
แล้ว
พอทำเสร็จแล้วยังไงเนี่ยอยากรู้อ๋อ
ดัง
แต่หน้าหน้าแบบพิซซ่าเลยนะ
อ๋อ
เราทำหน้าแบบพิซซ่า
อืมอืม
แต่แป้งแบบโรต
แต่ให้แป้งเป็นโรตีค่ะ
ี
ที่เราเชิญนัดกับหลังมาเพราะอะไรมะคู่นี้สู้ชีวิตโคตรๆ
ยังไงคุณแม่
เป็นตัวอย่างของคนที่ลุกขึ้นมาทำมาหากินสองมือกับสมองของเขาเริ่มทีเล่าซิเราเราขายอะไรมาก่อน
ที่
แต่
งาน wedding สวยๆ เลิศๆ อยู่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยค่ะ
เออ จ้า
แล้วก็ตกงานออกมาขายลูกชิ้นกว่าจะได้ขายหมดโลอ่ะเสียบไปประมาณร้อยไม้ได้ยี่สิบบาท
กำไรอะเหรอหมายถึงกำไรอะนะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วยังไงทำไมถึงมาเป็นโรตี
ก็เลย ฝันนะคะว่าทำอะไรดีแล้วคืนนั้นก็ฝันเลยค่ะเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำโรตีนะมึงรวยเลย
เดี๋ยวนะเอ๊ะใครใครเป็นคนมาบอกหนูในฝัน
เฮ้ย
เป็นพญานาค
ฮะ
เอาเอาจริงๆนะเอาจริงๆเรื่องจริงค่ะเป็นพญานาคเป็นพญานาค
เอาจริงเธอเล่าจริง ของแบบนี้จริงๆเราไม่ได้เล่าตลกคุณผู้ชมค่ะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวเป็นความเชื่อเฉพาะตัว
ใช่
เหลือเชื่อนะไม่น่าเชื่อมีเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
จริงๆไอ้นัทอะเป็นคนเป็นคนมีเซนส์วันรุ่งขึ้น
ไปให้แขกสอนเลยให้บังสอนเอ่อตีแป้งจ่ายจ่ายเงินเขานะจ่ายค่า
จ่ายค่าครู
อ่าค่าครู
ครูเขา
หมาย
ห้าพัน
ใช่ค่ะ
ถึงไอ้สูตรสูตร
บาท
ใช่
ทำแป้งโรตีเนี่ยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไง
จนมาเป็นแป้งที่แบบกรอบได้เหนียวได้เหนียวไหมคะติดฟันเลย
แป้งแป้งดีมาก
เป็นไง นี่เขาทอดตั้งนานแล้วคุณผู้ชมยังกรอบอยู่เลยแป้งดีมาก
ทำไมแป้งถึงอร่อยนัดเพราะอะไร
ใช้ผัวใช้ผัวเนอะไม่ใช่ใช้สามี
ทำไมต้องให้ให้หลังนวด
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาค่ะแล้วก็นวดผสมเสร็จแล้วก็พักไว้
อืม อืม อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็มานวดต่อ
อร่อยอ่ะ ใช่อืม
แล้วก็พักแล้วก็นวดต่อ
อ๋อมันต้องมี timing ของมัน
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ด้วยเนาะ
โอ้โห
ไม่ไม่
แล้วถ้าพูดถึงนมนะเขาใช้นมนมสดจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นมเป็นผงเอามาชงหรือว่านมเป็นขวดที่ไปซื้อ
มันมันมันถึงหอมนมเนยจริงๆคือเราใช้ของสด
อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมเมื่อหลายสิบปีที่แล้วอ่ะเขาเป็นเจ้าแรกๆนะที่คิดหน้าหรูหราอลังการอันเนี้ยเขาขายมากี่ปีเมื่อกี้ที่เขาบอกอ่ะ
สิบสองปี
สิบสอง
แล้วเอย่านี่มาเป็นชื่อใครอ่ะ
เหรอ
เอย่าเป็นชื่อลูกสาว
เอาชื่อลูกสาวมาตั้ง
ลูกชีวิตตัวเองได้
แรกๆเห็นบอกขายดีมากเหรอ
ขายดีค่ะ
เป็นโรตีที่รอสามชั่วโมงขายที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ขนาดนั้นแล้วขายอยู่นครปฐมนะคะเส้นหลังสถานีรถไฟ
ค่ะ
แต่แถวนั้นอ่ะคนนครปฐมจะเรียกว่าโค้งวัดกลางหรือว่าโค้งไฟไหม้ค่ะ
อืม
อยากหัดทำบ้าง
ทีนี้เอารับเลย
เอามา
ได้นะแต่ผัวคุณแม่ต้องตี
มา
แท่นมา
แป้งอย่างนี้เลยนะ
อืมคุณผู้ชมอร่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ
จริง เนี่ยมันคือโรตีแบบ original เลยมันต้องแป้งอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
พี่หลังนะแต่เราล้างมือไปแล้วนะพี่หลังนะ
ครับ
สนุกกันเลยค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวลองหน่อยนะ
ใช่สนุกสนุกนัดขายยังไงอะแต่ละ
เอ้ย
เดี๋ยวก่อนพี่ตั๊กเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าการขายโรตีไม่ต้องไม่ต้องรุนแรงขนาดนั้นดูหลัง
ก็ค่อยค่อยค่อยบี้ครับ ค่อยๆบี้ อ่าครับ บี้ให้มัน
ก็หนูไปทางภาคใต้มาไงเห็นเขาขายกันอย่างนี้เลยนะคุณแม่
ทำดิ เขาทำยังไงเขาทำยังไง
เริ่มแรกก็หยิบมางี้อย่างนี้กันเลยนะขออย่างนี้
ใช่ครับ ให้เอาเอาเอาขอบมันเอาขอบมันลงครับ
เขาแบบหูแบบ
ใช่อ่านั่นนะครับ
อ่า
ครับ
ลองพี่สูไวเราพี่สูสอนง่ายเนาะ
ราคาแต่ละหน้าล่ะมันต่าง
แล้วทีนี้เราก็จัด
ราคาแตกต่างกันปะคะ
เดี๋ยวก็รู้
พี่พิสูจน์ถนัดถนัดขวาใช่ไหมครับ
ราคาแตกต่างกันค่ะอย่างเงี้ย
อ่าแล้วไง
ถนัดขวา
แผ่นๆเหมือนที่
ซ้าย
ถนัดซ้ายก็มือซ้ายคว่ำมือขวาหงายครับ
น้องต้นหอมทานแผ่นละสิบบาท
แค่นั้นเอง
อุ้ยเหรอ
ค่ะ
อืม
อ่า
ร้านอื่นล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ของ
อันนี้
มาตักอย่างนี้
พี่พี่ตั๊ก
อ่ามันมีไส้
ตักอย่างนี้
ถนัดขวา
ข้างในด้วย
จ้ะ
ใช่ป่ะครับ
โรยหน้า
พี่พี่
ขวาก็
ด้วยก็ห้าสิบค่ะ
เพราะการทำโรตีนะ
พี่สุถนัดซ้ายเหรอคะ
ขั้นตอนที่ยากสุดคือตอนนี้แหละ
ใช่
อ่ะ
ถนัดซ้ายเหรอคะ
ใช่
อ่ะลองสิหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะถนัดซ้ายเดี๋ยวนัดสอนค่ะเพราะว่าเขาแยกมานัดถนัดซ้าย
อ่า
อ่า
อ้าวหนูทำอะไรเหรออ่ะ
อ่ะแต่ถนัดซ้ายก็ต้องจับซ้าย
แป้งดี
ส่งมายัง
ถนัดซ้ายหรือขวา
เฮ้ยพี่ว่าไอตอนขั้นตอนนี้ยาก
แป้งคือใช่มากอันเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
นัด
แม่ลองชิมไหมล่ะอืม
เนาะ
อ่า
เออ
อ๋อโอเคอย่างงี้
อ่าใช่
อ่าครับ
ได้ได้ขยับด้วยขยับด้วย
แม่คะ แม่ซื้อเลยค่ะ สิบบาทเองค่ะแม่
เฮ้ยมันวะเอาอย่างนี้ง่ายๆถ้าไม่ได้ไปนะอยากมีร้านเป็นของตัวเองแฟรนไชส์มาเล่ามาเล่ามามีแฟรนไชส์
ได้ปะ
ค่ะ
ติดต่อแฟรนไชส์ได้ที่ไหนลูก
เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเข้า Facebook อะค่ะง่ายๆเลยเอย่าโรตีพิซซ่าก็จะเจอ
เข้าไปใน Facebook เอย่าโรตีพิซซ่านะคะหรือว่าหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอคุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นแฟรนไชส์ได้แฟรนไชส์เท่าไหร่
ค่ะ สามหมื่นเก้าค่ะสอนทุกอย่างได้เคาน์เตอร์ได้อุปกรณ์ได้วัตถุดิบเอาตัวมายืนให้เราสอนอย่างเดียว
เลิศ
แป้งล่ะทำเป็นไหมแป้งทำเป็น
ได้ได้ครับได้ครับ
แป้งต้องรับจากนัดอย่างเดียวแป้งกับมาการีน
เพราะว่าแป้งคือความลับ
ใช่
ความอร่อยเพราะว่าเขาลองผิดลองถูกมาตลอด
เดี๋ยวตัดก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าแฟรนไชส์ก็สามารถออกขายได้เลยแค่รับแป้งมาจากแต่ละวันก็ว่าไป
ใช่ค่ะ
ส่วนหน้าล่ะคะหน้าเราอยากใส่หน้าอะไรก็ได้เดี๋ยวเราสอนให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วลูกค้าหรือว่าคนที่เอาไปทำอ่ะอยากจะใส่อะไรเพิ่มหรืออัพราคาแล้วแต่สถานที่ก็ให้เขาคิดเอง
อืม อืม อืม
นี่ปอบลงอ่ะ
ก็แม่บอกปอบใจก็เลยมีปอบลง เป็นคนชอบโรตีมาก
โรยดีใจ
ใจดีใจไหมนางกินไม่หยุดเลยอ่ะเออวัน
ดีใจค่ะ ดีใจ
อืม
นี้ขอบคุณพี่หลังแล้วก็นัดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องนัทมาก
ขอบคุณเอย่าโรตีพิซซ่าร้อยหน้าค่ะ
เอาเอาน้ำมันมาอีกมือเรามันแห้งไปอ่ะมันจะติดมือค่ะ
คือเรายังไม่สิ้นสุดในเรื่องของโรตีนะคะ เรายังส่งพี่สุเนี่ยไปเรียน
ค่ะ
และทั้งสองผัวเมียประกบข้างเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะหัดตีแป้งให้ได้ เพราะว่าในอนาคตจะมีโรตีพิซซ่าหน้าปลาปลาฉลาดค่ะ
เอาสักหน้าหนึ่ง
ไปไปตลาด
นางจะเอาทุกอย่างอ่ะของนางดิวลง
เออ
กดครั้งเนี่ย
ไปในทุกสินค้า
โอ้เดี๋ยว
ค่ะกดไล่ไล่
ขอคุยขอคุยเรื่องไฮราบลู
ค่ะ
อ่า
จริง ๆ แล้วเนี่ยเห็นมะตูม เห็นกุ๊บกิ๊บมันเริ่มมายังไง
ค่ะ
เพราะว่าหนูกับมะตูมสนิทกัน
หนูกับมะตูมสนิทกันตั้งแต่เริ่มมาเป็นดีเจอย่างเงี้ยค่ะ
แต่วันนั้นมาก็เลยกลายเป็น partner กันด้วย
ใช่แล้วมะตูมเขาสนิทกับกุ๊บกิ๊บเราชอบกุ๊บกิ๊บอย่างหนึ่งตรงที่ว่ากุ๊บกิ๊บเป็นคนช่างเลือก
อืม
เออ
เราชอบที่แบบว่าเวลาเราส่งอะไรไปแล้วเขาไม่ได้ say yes กับเราตลอดเวลา
อันนี้คือวิธีหาพรีเซนเตอร์ของหนูไหม
ใช่ค่ะคือคุณต้องมีอุดมการณ์เดียวกันก่อนคือถึงทำธุรกิจอะแต่เราคือแม่ค้านะ
อืม อืม
เราต้องขายของ
อืม
คุณมีใจอยากจะขายของแค่ไหน
อืม
แล้วคุณก็ต้องดูแลตัวแทนของเรานะที่สำคัญเลยหนึ่งเราไม่จิกกี้เราต้องซื่อสัตย์กับผู้บริโภค
อืม
อืม
อุดมการณ์เดียวกันไหม
อืม
แล้วมีเวลาที่จะทำไหมถ้ามีเวลาก็เข้ามา
อันนี้คือแกนหลักที่เราถือยึดถือเลยอืม
ใช่ค่ะหลังๆก็เราก็เลยเอาแบบเอ้ยเอาที่เราสนิทก่อนคุยกันได้ค่ะ
กุ๊บกิ๊บก็
เทสนานมาก
ลองซะเลย
อ๋อเหรอ
ค่ะใช่ตัวนี้กว่าจะออกมาได้ไม่ง่ายเลยค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามาตรฐานโรงงานเราคือบริษัทลูกของประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วบริษัทญี่ปุ่นเป็นบริษัทที่เนียบทุกอย่างตอนนั้นเนี่ยแพ็กเกจเราอะมาจากจีนแล้วมันช้ามาก
อืมอืม
ตัวแทนก็อ้าว
เมื่อไหร่จะมาล่ะ
จ่ายเงินไปแล้วของไม่ได้เหรอยังไงเขาก็ต้องเร่งถูกไหมตามกระบวนการ
อืมอืม
แต่แพ็กเกจเนี่ยพอเดินทางมาถึงเมืองไทยเนี่ย คนก็จะคิดว่าปั๊มครีมไปเลยแล้วปิดฝาแล้วจำหน่ายเลยบริษัทญี่ปุ่นไม่ให้นะจ๊ะ
เขาไม่ยอมนะ
ต้องยังไง
คุณต้องเอาแพ็กเกจตัวนี้ใส่ครีมแล้วแช่อยู่อะเป็นเดือน
อืม
ว่าครีมกับ packaging เปลี่ยนรูปไหม เขาไม่ให้เอาออกเลย
เขาละเอียดนะ
ใช่ถ้าเกิดว่ามีอะไรนิดหน่อยเขาทิ้งทั้งล็อต
ก็เป็นการผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้น
อืม
ค่ะ
อืม จริงๆพอมาเป็นผู้บริหารการทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่าย เราเองก็โดนมาเยอะ ได้เรียนรู้อะไรจากการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ เอ่อได้เรียนรู้ถึงประโยคนึงเลยที่เขาบอกว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ในวันที่หอม
อืมอืม
ขายดีมากแล้วเอ่อมีช่วงที่
วันหนึ่ง วิกฤต
วิกฤตก็คือช่วงตลาดออนไลน์มันเริ่มวิกฤตอยู่ๆมันล้มปุ้งตอนนั้นเราก็เลยมีภาระที่เราจะต้องแบก
หมดไปไปเยอะไหม เห็นบอกว่าคือเป็นหนี้เลยนะ
โอ้แต่ละคนสามคนแบกกันอยู่ไม่ต่ำกว่าสิบล้านค่ะ จากที่เราควรจะบวกช่วงนั้นก็เครียดถ้าเรารู้สึกว่าเรายังเครียดแล้วเราไม่ทำอะไรคือทุกคนต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันมันเลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นเราเรารักกันมาก
อืมอืม เหมือนเราผ่านวิกฤตมาด้วยกัน มันเห็นใจกันตรงนี้แหละ
แล้วก็หลายคนก็ไม่ได้ทิ้งเราเราก็แบบเฮ้ย
อืม
ในเมื่อคนอื่นยังลุกขึ้นสู้เราต้องเอาวะ
อืม
ช่วงนั้นเราจะโดนกระแสเยอะมากเพราะว่าเราต้องบอกว่าทางการตรวจสอบเข้มมากขึ้นเราไม่ค่อยกลัวเรื่องมาตรฐานแต่ว่าบังเอิญสิ่งที่ตรวจสอบมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคเรา
อืม
อืม
ก็ไม่ได้รับความเชื่อมั่นก็ต้องไปหาหลักฐานมาว่าเออเราเราโอเคนะสินค้าเราดีก็ต้องไปแบบ
อืม
ขอหลักฐานการขอหลักฐานจากเกาหลีก็ใช้เวลาอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นกว่าจะผ่านมาได้
อืม
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนนี้ถือว่าไฮดราบูเองลุกขึ้นมาทำให้หนูลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะตัวนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โหเห็นบอกว่าตอนแรกที่วางขายเป็นไง
ค่ะโอ้โหก็คือหมดภายในแบบไม่กี่วันอะแค่เปิดตัวปุ๊บขึ้นโซเอาเลยแบบหลักหยุดรับออเดอร์ก่อน่
ใช ใช่
อืม
หา
ค่ะ
ถือว่าตัวนี้เนาะ
ยากเลยคุณผู้ชมค่ะอยู่ๆกุ๊บกิ๊บเอามาให้ฝากพออยากได้อีกทีนางบอกต้องรอเป็นล็อตล็อต
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออในฐานะผู้บริหารพอเราได้รับการตอบรับแบบนี้แล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีใจมีมีกำลังใจเพราะอย่างน้อยเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขายังเชื่อมั่นสินค้าเรา
มีกำลังใจขึ้นมานะ เนาะเนาะเออ
อืมอืม
คือกว่าเราจะต่อสู้มาจากการถูกกล่าวหาเป็นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เนี่ยเยอะแยะ
โดนโจมตีทุกวันค่ะช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรเราลุกขึ้นมายืนใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมทำธุรกิจนะหนูแบบว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาวันหนึ่งที่เราล้มได้เราก็ต้องลุกขึ้นมา
ใช่
ถูก
ได้
ใช่มันก็เลยทำให้หอมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่เราคิดว่าแน่นอนเงินจะมาเข้ากระเป๋าง่ายๆให้เผื่อใจถึงความไม่แน่นอนไว้ด้วยคุณทำแผน
ต้อง
A ใช่ไหม
อืม
เผื่อแผน B สักสักนิดนึงว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะอยู่ยังไงวันนี้คือได้บทเรียนมากๆเลยแบบเอาค่อยๆเดิน
อืม งั้นเรามาดูที่ไฮราบลูวันนั้นกุ๊บกิ๊บมาบอกทีหนึ่งแล้วว่าในไฮราบลูเนี่ยมันมีข้อดีอะไรบ้างถึงทำให้หอมตัดสินใจแ
ค่ะ ค่ะ
อืมไหนลูกบอกสิ
ล้วชื่อไฮราบลูมาจากไหน
ค่ะ ไฮล่าบลูเนี่ยคือผู้บริหารนั่งคุยกันว่าเราอยากได้คอนเซ็ปต์ว่าฟ้าหลังฝนนะเพราะเราเจออะไรมาเยอะจริงๆเราเราหวังว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งพอฟ้าปุ๊บมันก็เลยมีโจทย์ค่ะว่า
อืมอืม
blue ก่อนเป็นสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาหาเจอคำว่าไฮราไฮราเป็นแปลว่าเพชรมาจากนวนิยายฝรั่งเรื่องหนึ่งเราก็เฮ้ยไฮราบลูมันเหมือนเพชรที่ขึ้นในท้องฟ้าเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนขึ้นในใจพวกเราด้วยอ่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วก็คำว่า blue มันก็สดชื่นในความรู้สึกเรา
อยากรู้อย่างเดียวเลยคาใจมากเลยไฮราบลูเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร
คือสิ่งที่คนไม่รู้คิดว่าเวลาที่เราเครียดเนี่ยสมองเราเครียดอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่ผิวเราเครียดด้วยค่ะโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีคุณจะสังเกตว่าเวลาเครียดเอ๊ะคิ้วขมวดโดยที่เราไม่รู้ตัวมันคือกล้ามเนื้อข้างในหรืออะไร
เออ
มันล้านะบอกให้
ต่างๆ ใช่ค่ะคือเราจะได้ยินคำว่าคอลลาเจนคอลลาเจนมันดีแต่ว่าร่างกายเรายิ่งอายุเยอะคอลลาเจนยิ่งลดน้อยลง
อืม
ใช่
ตัวนี้นะคะเลยมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนสี่โมเลกุลคือเล็กกลางใหญ่เล็กจิ๋ว
นวมใช้นะถ้าถ้าไม่ฟังต้นหอมอธิบายจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยทำไมหน้าฉันใสทำไมหน้าฉันฉ่ำน้ำอย่างเงี้ย
เหมาะกับใครบ้างอืม
ค่ะ ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผิวแพ้ง่ายก็มี
ใช้ได้
ใช้ได้หมดเลยค่ะ
อืมแล้วใช้แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างอะลูก
เอามาดูเอามาดูมาดู มา
เราตั้งตั้งใจเลยว่า
เป็น water cream
ใช่ค่ะเป็น water cream ก็คือ เนื้อมันจะไม่เหนียวค่ะ
ใช่
เออ
เนื้อเขาจะแบบเนี่ย
เป็นฉ่ำน้ำ
ใช่คุณผู้ชมหนูแหม่มใช้หนูแหม่มชอบใช้
ฉ่ำน้ำ
ซึมดีไหมลูก
ใช่ก็โอ้โหแล้วกลิ่นเกลิ่นสะอาดหมดจดคุณผู้ชมรู้ไหมเวลาทาหนูแหม่มจะทาทั้งหมดเลยนี่ยังไม่ได้ลองกับพี่
ดีค่ะ
bobby อย่างเดียว
ทาครั้งแรก แล้วจะรู้สึกเลยว่า
หน้าฉ่ำวาวเลยอะ
เพราะว่าเราใช้เวลานานมากในการเลือก
อืมอืม
สูตรนะคะแล้ววิธีการทาอย่างเงี้ยเราตบตบตบค่ะน้ำมันจะเข้าไปในผิว
อ๋อเหรอต้องจบด้วยเหรอเออเออเออ
ใช่ตบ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  ตัวนี้คือเราตั้งใจเลยว่าเราจะทำครีมยังไง
เออ
ให้รู้สึกดีในครั้งแรก และคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายใช้ได้
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราไม่ใส่ซิลิโคนค่ะ ครีมเราอาจจะรู้สึกว่า มันไม่ได้นุ่มสลวยอะไรอย่างเงี้ย มันความหยิ่งๆของซิลิโคน เพราะเราไม่ใส่เลย เพราะว่าซิลิโคนจะก่อให้เกิดการแพ้ แล้ว
อืม
ใช่
ก็พาราเบนวัตถุกันเสียที่ต่างประเทศห้ามใช้เนี่ยเราไม่ใช้เลย ไม่ต้อง
พาราเบนนี่ก็
อืม
กลัว
ทำให้แพ้เหมือนกัน
อืม
ทำให้แพ้ค่ะตรงนี้ก็คือเราค่อนข้างใส่ใจกับผู้บริโภคมาก
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำราคาที่เขาจับต้องได้
เพราะฉะนั้นราคาวันนี้เป็นโปรโมชั่นอย่างแน่นอนค่ะว่ามา
ค่ะ คือหนึ่งกระปุกเนี่ยมัน สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยก็คือซื้อ
ค่ะ
สอง กระปุกให้เลือกว่าจะเอาของแถมเป็นมูส cleansing ล้างหน้า หรือว่าครีมกันแดด ก็คือมูส ถ้าใครเป็นสิวหอมแนะนำให้เลือกมูสค่ะ เพราะ
ดูแลเรื่อง
เออ
ใช่แต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องสิวก็แนะนำครีมกันแดดเลยเพราะ
สิว ได้เลือกสอง option นะคะคุณผู้ชมขาติดต่อได้ก็คือซื้อสองกระปุกในราคา
ค่ะ กระปุกละ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ สองกระปุกก็
ค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบ แล้วเลือกเอาของแถม
แต่ เลือกเอาเขาจะมีของแถมมอบให้คุณผู้ชมจะได้ลองทั้งมูสหรือจะเป็นกันแดด
เป็นมูส กันแดด
กันแดด
ได้หมดเลยของของคุณแม่ได้กันแดด
อืม อืม
กุ๊บกิ๊บเขาส่งมาให้คุณแม่ชอบวิ่งออกกำลังกายได้อย่างมั่นใจเลยอ่ะกันแดดดีมาก
หรอคุณแม่ลองทายัง ใช่ค่ะคือเราเราเป็นคนที่ชอบผิวสว่าง ด้วยกันทั้งหมดเราก็เลยแบบหาของที่ทาปุ๊บแล้วต้องรู้สึกดีเลย
อืม ติดต่อได้ที่ไหนบ้างเพราะว่าเห็นมีตัวแทนก็เยอะอยู่นะเป็นกำลังใจให้ตัวแทนด้วย
นะคะก็ติดต่อได้ที่ ไอ จี Haila Blue Official ค่ะ
อือหือ
อ่ะหอมเอางี้ด้วยกันแม่อยากให้หอมย้ำโปรอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะก็โปรโมชั่นของเราช่วงนี้นะคะก็คือซื้อสองกระปุกนะคะให้เลือกว่าจะแถมเป็นมูส cleansing ล้างหน้าหรือว่าจะเป็นครีมกันแดดซึ่งถ้าเป็นสิวหอมแนะนำว่าเป็น
ครีมกันแดดอืม
cleansing ล้างหน้าแล้วก็ cleansing ล้างหน้าเนี่ยปกติถ้าคุณทากันแดดเกิน
อืม
สามสิบ เอส พี เอฟ คุณจะต้อง
อืม
clean ออกใช่ไหมคะแต่คุณใช้มูสตัวนี้ขวดเดียวอยู่เลยถูๆนวดหน้า
อืม
เคมีตรงนั้นออกเลย
โอ้แล้วช่วยเรื่องสิวด้วย
ไอ ไอจีคุณผู้ชมเข้าไปดูได้นะคะก็คือ
อ่า
Hyra Blue Official ได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีตัวแทนที่ส่งลิงก์มาให้หนูแหม่มยินดีด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตัวแทนของ
Official ค่ะ
Hyra Blue ด้วยแล้วก็ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากอยากลองเปิดใจดูก็ได้นะคะมีหลาก
อืม
ค่ะ
หลายแบรนด์ในตลาดให้คุณเลือกแต่คุณลอง Hyra Blue แล้วเนี่ยคุณจะติดใจเหมือนที่หนูแหม่มติดใจ วันนี้ขอเป็นกำลังใจใช่
คุณแม่เนี่ยทายันนี่เลยนะทาลงมายันนี่เลย
ใช่เหลืออย่างเดียวตอนนี้จะลองให้พี่
ค่ะ
bobby
ลองเลยคุณแม่
เพราะว่าพี่บ๊อบบี้โดนแดดหน้าพังมาก
เทคนิคทาหนาๆเลยถ้ารู้สึกหน้าเยินมาก
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าทาหนาๆจะเป็นเป็นมาร์ค
จะคล้ายๆมาส
โอ้เออ
ใช่เป็น
เออ
ดีดีดี
มาร์คมาร์คหน้าได้เลย
อือ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะคุณแม
หือ อ่ะ เพราะว่าตอนนี้หอม่ลุกขึ้นมาอย่างสง่างามแล้ว
ค่ะ
ใช่
นี่นะ
เป็นกำลังใจให้ต้นหอมต่อไปค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จ้
ค่
ขอบคุณค่ะ
า
ะ
อ่ะไหนๆหอมมา
อ่า
อะไรอะไร
ทั้งที
อ๋อ
เริ่มดูมือถือเขาแล้ว
แลกเบอร์กันไว้ค่ะ
<laughs> เอาคำคมดีกว่าไหมฮะคำคมดีกว่า
คำคมวันนี้พิเศษสำหรับน้องต้นหอม
ต้นหอม
ค่ะ
เลยนะคะเพื่อนในเฟซเรามีเป็นหลักพัน แต่เพื่อนที่พร้อมจะช่วยกัน ฉันมีแค่เธอ
ตายแล้วขอบคุณมาก
มากค่ะ อย่าคิดว่าหนูจะไปไหนจากพวกแม่ ๆ นะคะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
หนูจะเกาะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คุณผู้ชมไหวตัวไม่ทันละมันรู้จักบ้านทุกบ้านที่เรามีแล้ว
เออก็นั่นน่ะเซ่รู้จักทุกบ้านด้วยรู้จักยันพิษโลกของหนูด้วยอ่ะ
วันนี้หมดเวลาจริงๆคุณผู้ชมค่ะเราทั้งหมดนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ